คนพม่าเขาจะศรัทธาในพระพุทธศาสนามากนะคะ ถึงเขาจะยากจน แต่บ้านเนี้ยเขาก็สอนลูกมาดีเลย ชาวบ้านก็รักครอบครัวนี้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีน้ำใจ หลังจากย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ได้ไม่นานค่ะ แม่ของตันฉวยก็เริ่มป่วย เริ่มไม่กินข้าวค่ะ จนผอมลงผอมลง สุดท้ายก็กลายเป็นคนที่ต้องนอนติดเตียง
อืม
ชาวบ้านก็พากันพูดค่ะ บอกว่าดูทรงแล้วอ่ะ แม่น่าจะอยู่ได้อีกไม่นานนะ
อืม
เพราะอาการเนี่ยมันเหมือนอาการเดียวกันกับหลายๆคนในหมู่บ้านที่เขาตายไป ว่ากันว่าเขาโดนผีกินค่ะ พ่อกับชาวบ้านก็ช่วยกันทำทุกอย่าง ทั้งนิมนต์พระมาทำพิธี รดน้ำมนต์อะไรก็แล้วก็ไม่หาย
อืม
หมอผีที่ว่าเก่งๆก็ไม่หาย ระหว่างเนี้ยพ่อก็ต้องออกไปทำงานคนเดียว ตันฉวยที่ยังเด็กอยู่ก็ต้องอยู่บ้านค่ะ คอยเฝ้าดูแลหาข้าวหาน้ำให้แม่กิน บ่ายวันหนึ่ง อยู่ๆแม่ก็ลุกขึ้นมานั่งค่ะ บอกว่าให้ไปเอาข้าวมาให้กินหน่อยแม่หิวมาก
อืม
ตันฉวยดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าแม่ไม่กินอะไร แล้วก็นอนติดเตียงมาหลายวันแล้ว ก็รีบกุลีกุจอเลยตักข้าวตักน้ำมา แม่กินเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
กินเสร็จแม่ก็บอกว่าแม่ต้องไปแล้วนะลูก แล้วก็ถามจะไปไหนอ่ะแม่
อืม
ไม่รอพ่อกลับบ้านก่อนเหรอ รอพ่อกันสิ แต่แม่บอกว่าเขามารับแม่ไปแล้ว ขอให้ลูกของแม่เป็นเด็กดีนะ ที่สำคัญอย่าละทิ้งพระพุทธศาสนานะลูก แล้วแม่ก็หลับตาลง
อืม
ตันฉวยห่มผ้าให้แม่ค่ะ คิดว่าแม่นอนหลับ จนตอนเย็นพ่อกลับบ้านมา รีบวิ่งไปเล่าให้พ่อฟังด้วยความดีใจเลยค่ะ ว่าพ่อตอนนี้แม่ใกล้จะหายแล้วนะ พอลุกมานั่งกินข้าวได้แล้ว พ่อก็รีบไปดู ปรากฏว่าแม่หลับไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยค่ะ พ่อกับชาวบ้านก็จัดงานศพกันแบบง่ายๆค่ะ ชาวบ้านก็พูดใส่หูตันฉวยตลอดเลยว่าเฮ้ยแม่เองอ่ะโดนผีกินนะ
อืม
ด้วยความเป็นเด็กค่ะ ตันฉวยก็ทั้งเสียใจทั้งโกรธมากเลยคือผีตัวไหนมันมากินแม่ ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กันสองคนพ่อลูกไป
อืม
แต่แค่ไม่กี่เดือนต่อมาก็เกิดเหตุร้ายขึ้นอีก
ค่ะ
ตันฉวยตื่นมาตอนเช้าก็แปลกใจทำไมวันนี้พ่อยังไม่ตื่น เพราะปกติอะค่ะ พ่อจะต้องตื่นตั้งแต่ยังไม่สว่างเลยอะตื่นมาก่อนลูก เพื่อที่จะหุงข้าวทำกับข้าวแหละ แต่พอไปปลุกค่ะ ปรากฏว่าพ่อนอนตัวแข็งแล้ว
อืม
พ่อไหลตายค่ะพี่ออม
ค่ะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันจัดงานศพให้อีก เขาก็บอกกันอีกว่าพ่อที่ตายไปแบบเนี้ย เพราะพ่อโดนผีกินนะ เหมือนที่กินแม่เองนั่นแหละ